สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนนี้นะครับสำหรับวันนี้นั้นมีราคาตัวไหนเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวเช้าวันนี้จะพาไปอัปเดตให้ทราบพร้อมกันนะครับผม โอเคอันนี้ลูกค้าเข้าตั้งแต่ช่วงเช้านะสวัสดีครับรับหน่อยจ้า สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆของเรานะครับผมก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าร้านเรานะครับจะเปิดทำการนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เวลาทำการนะครับก็จะเปิดรับซื้อตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้านะครับผมถึงประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับผมเนาะโอเคมาเรามาเริ่มกันที่เหล็กบางก่อนเลยดีกว่าวันนี้นะครับเหล็กบางหน้าร้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับเหล็กชั้นวางของต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทห้าสิบจนถึงที่กิโลกรัมละสิบบาทห้าสิบนะครับอย่างในกรณีที่เป็นเหล็กก่อสร้างนะครับผมที่มีการทุบมาแบบนี้นะครับผมจะบอกกับลูกค้าว่าต้องขอตามตรงว่าอย่าเอาแมคโครปั้นแน่นนะครับเพราะถ้าเกิดปั้นแน่นมากเนี่ยมันแกะไม่ออกเนาะแล้วราคามันจะยิ่งถูกนะครับแต่ถ้าเกิดปั้นมาหลวมๆซื้อได้สบายมากจะอยู่ที่กิโลกรัมละตั้งแต่เก้าบาทจนถึงเก้าบาทห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า แกลลอนตัวนี้นะครับผมจากฟีดโรงพยาบาลนะตัวนี้ผมสามารถรับซื้อได้ตามปกติเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลเนาะแล้วก็ในเรื่องของเอกสารต่างๆที่ต้องประกอบกับโรงพยาบาลเรามีครบจัดได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพลาสติกรวมวันนี้กันหน่อยนะฮะ สำหรับพลาสติกรวมสีวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลาสติกตระกูลเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับถ้าเป็นตระกูลพลาสติกรวมสีวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับสำหรับพลาสติกรวมผมขอพาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับพลาสติกรวมคืออะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับที่จะคุ้นตากันบ่อยๆนะครับจะเป็นพวกตระกูลขวดนมแบบนี้นะครับผมตัวนี้ใช่พวกนี้คือตระกูลเบอร์สองนะครับต่อมานะครับแกลลอนพวกนี้ใช่นะครับผมพวกแกลลอนของของเปล่าต่างๆพวกนี้ใช่หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่จะมีอีกตัวที่ขายได้และคนไม่ค่อยทราบนะครับก็คือพวกกล่องใส่อาหารแบบนี้ที่เป็นตระกูล พี พี เบอร์ห้านะครับพวกนี้สามารถขายได้ทุกสีเลยนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่า ก็ไปรถลูกค้าคันนี้สีสวยเนาะ ร็อกโค สำหรับกระดาษแข็งในเช้าวันนี้นะครับผมถ้าเป็นกระดาษแข็งกล่องลังน้ำตาลแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับตอนนี้เนี่ยราคาจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับแต่กำลังหมั่นเช็คให้นะครับถ้ามีการเคลื่อนไหวเดี๋ยวรีบแจ้งเป็นปัจจุบันแน่นอนนะครับ ต่อมาสำหรับพวกกระดาษย่อยรวมสีอันนี้จะเห็นภาพชัดมากอันนี้จะเห็นภาพค่อนข้างชัดมากนะไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลกล่องขนมต่างๆนะครับผมพวกนี้เนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทเจ็ดสิบนะครับผมสองบาทเจ็ดสิบนะครับสำหรับตระกูลพลาสติกเออตระกูลกระดาษรวมสีเออตระกูลกระดาษย่อยรวมสีนะครับผม ต่อมาอันนี้จะเป็นตระกูลเพชรใสนะครับร้านเรานะครับตัวขวดเพชรใสนะครับสเปคร้านเราคือไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝานะครับทำการใส่มาขายได้เลยนะครับวันนี้เพชรใสจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทนะครับสำหรับเพชรใสในตอนนี้ราคายังไม่ดีขึ้นนะแต่ก็หมั่นติดตามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอให้นะครับแล้วก็อีกตัวนึงที่ผมอยากจะเล่าให้ลูกค้าฟังก็คือตัวเพชรสกรีนตัวนี้สำหรับพวกตัวเพชรสกรีนแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับแต่ผมมีความลับจะบอกนะครับสำหรับเพชรสกรีนนะครับผมจะบอกว่าอยากให้ลูกค้านะครับผมทำการเอามีดคัตเตอร์นะครับกรีดบริเวณที่มีการสกรีนหมึกบนขวดออกไปนะครับถ้ากรีดออกแล้วนะครับตัวนี้สามารถไปขายกับตัวเพชรใสได้นะจากหนึ่งบาทก็จะเพิ่มไปเป็นห้าบาทนะครับตัวนี้เนาะเช็คมาแล้วชัวร์ confirm นะครับ อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยในถุงนี้อันนี้จะเป็นพวกตระกูลกระป๋องอลูมิเนียมนะครับกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบสามบาทนะครับสำหรับกระป๋องอลูมิเนียมนะครับตัวห่วงตัวนี้ไม่ต้องแกะแยกมานะครับแต่ถ้าเป็นกระป๋องเหล็กค่อยแกะแยกไปเนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของน้ำมันพืชที่ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมันพืชที่มีการผสมน้ำนะช่วงนี้ต้องหมั่นตรวจสอบบ่อยๆนะครับสำหรับร้านของเก่านะครับเพราะว่าจะบอกว่าลูกค้าตอนนี้พอรู้ว่าน้ำมันขายได้เนี่ยเขาจะโกยทุกอย่างใส่มาหมดเลยนะครับผมและสำหรับน้ำมันพืชเก่าผมขอย้ำอีกทีนึงว่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมขอให้กรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขนะครับผมตามเงื่อนไขตามนี้ถ้าเป็นน้ำมันพืชเพียวๆสวยๆกรอกให้เต็มปี๊บมาได้เลยนะครับวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับผมจะอยู่ที่ปี๊บละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับกรอกมาเต็มปี๊บแบบนี้ได้เลยนะครับจะอยู่ที่ปี๊บละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับปี๊บน้ำมันพืชครับผมขอเป็นปี๊บปากสวยๆแบบนี้นะครับที่บริเวณปากปี๊บไม่มีการเจาะปากมาไม่ไม่เอามีดฟันมาเนาะเปิดแบบนี้ใช้ได้นะครับปี๊บละสี่ร้อยเจ็ดสิบแต่ถ้าเกิดใส่แกลลอนมาขายเนี่ยแบบนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทยี่สิบสี่บาทนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลกระป๋องเหล็กนะครับผม กระป๋องนมเอนชัวกระป๋องนมข้นจืดนะครับพวกนี้นะครับเป็นกระป๋องเหล็กนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสามบาทห้าสิบนะครับผมกิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านสักนิดนึงเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิโลตาชั่งขนาดใหญ่ที่เวลาที่ลูกค้าเอาของมาขายทั้งคันรถเนี่ยก็สามารถที่จะ วิ่งขึ้นมาชั่งได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าถ้าร้านในเมืองเนี่ยมีไม่กี่เจ้านะครับแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมใช้มาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งคุ้มมากนะฮะสำหรับสังกะสีที่เป็นผุๆแบบนี้ที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่าราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับถ้าผูกมาสภาพนี้เลยนะถ้าผูกมาสภาพนี้เลยเนาะ หลังบ้านเป็นอย่างไรบ้างไหนเดินไปดูกันหน่อย พวกตระกูลถุงหิ้วพลาสติกหรือถุงที่ยืดได้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะอย่างที่ผมเคยเรียนกับลูกค้าว่าวิธีการจะดูว่าถุงตัวไหนขายได้ขายไม่ได้นะครับง่ายมากเลยผมอยากให้ลูกค้านะครับช่วยทำการยืดแบบนี้ ถ้ามันยืดได้อย่างที่ผมทำให้ดูอย่างในกล้องตอนนี้นะครับผมตัวนี้สามารถขายได้นะจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับส่วนนี้ก็เป็นพวกสต็อกพลาสติกบดย่อยแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เตรียมจะส่งไปที่นครปฐมแล้วนะครับหนึ่งคันรถสิบล้อเนาะ ช่วงนี้อุปสรรคมากสำหรับในเรื่องของการทำพลาสติกนะเพราะว่าฝนมันตกเกือบทุกวันนะปกติเราจะออกพลาสติกกันเดือนละสิบห้าตันแต่ตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็ประสบปัญหาในเรื่องของฝนนะก็คาดว่า น่าจะดีขึ้นดีขึ้นไหมช่วงนี้มีแจ้งพยากรณ์ฝนตกไหม มีตกชื่นใจอ๋อจะสุด พลาสติกเนี่ยผมต้องบอกพลาสติกเนี่ยเป็นตัวทำเงินเลยนะของของตัวอาชีพร้านของเก่านะเพราะพลาสติกเนี่ยเป็นตัวที่มีกำไรค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงนี้สวัสดีครับป้านอม สำหรับกองตรงนี้นะครับผมเรากำลังทำการคัดแยกพวกตระกูลพลาสติกของเป่าอยู่เนาะของเป่าคือของเบอร์สองถามว่ากระบวนการนี้ต้องคัดแยกอะไรบ้างนะครับก็จะมีการแยกสีมีการกรีดฉลากนะครับผมมีการแกะพวกฝาแยกสีอะไรออกให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่า อันนี้ก็จุกพลาสติกก็สามารถขายได้ตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็ไม่ค่อยทราบนะครับผมสำหรับพวกจุกฝาพลาสติกแบบนี้เนาะแบบนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจุกพลาสติกจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทนะครับผมจุกพลาสติกนะ ไปแอบดูป้านอมกันดีกว่า ผมจะส่งป้านอมประกวดอะไรนะวันลอยกระทงอ่ะ นางนพมาศอ่ะเดี๋ยวผมเอาแห่ขึ้นรถบริษัทไปเลย <laughs> อ่ะอันนี้จะเป็นตระกูลของเป่าทั้งหมดนะครับทำไปเล่นไปป้านอมปีนี้ผมตั้งใจว่าผมจะสปอนเซอร์นางนพมาศอยู่ สำหรับของเป่านะครับเบอร์สองนะได้หมดเลยนะครับพวกนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทอันนี้ก็คือจะเป็นเป่าสายที่เราแยกกันเนาะแล้วก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าเป่ารวมสีนะครับก็จะคือเป็นพวกแกลลอนต่างๆที่มีแบบ ป้านอมเป่ารวมสีเป็นสีอะไรบ้างก็รวมทุกสีที่ไม่ใช่สีขาวสีใสแล้วก็สีดำ อ่าอันนี้คือเป่าดำ นี่จะเป็นตระกูลเป่าดำอันนี้จะเป็นตระกูลเป่าขาวซึ่งในกระบวนการนี้นะครับผมที่ป้านอมกำลังทำนั่นก็คือการเปิดฝานะครับทำการกรีดไอตัวฉลากออกแล้วก็มีการกรีดเขาเรียกว่าอะไรนะครับป้านอมตัวตัวห่วงที่ว่าล็อกฝา อ่าห่วงแบบนี้นะครับไอห่วงแบบนี้ไม่ใช่ว่าหมดประโยชน์นะห่วงแบบนี้สามารถไปขายกับจุกพลาสติกได้อีกนะครับผมเนาะสำหรับพวกนี้นะไปแอบดูหลังบ้านกัน พี่อ้อมลังเบียร์เป็นไงบ้างจ๊ะ ดีขึ้นหน่อย ดีขึ้นหน่อยแสดงว่าดีดีขึ้นหน่อยแสดงว่าไม่ดีขึ้นเลย อ๋อแต่ก็โอเค ดูเรียบร้อยก็โอเคแล้วอันนี้พาเลทเนาะเดี๋ยวผมพาดูหลังบ้านนิดนึงไม่ได้เข้ามานานระวังหัวด้วยนะครับตากล้อง กลัวที่สุดคือกลัวตอนที่ตากล้องกำลังเดินเดินอยู่แล้วก็เงิบอะแบบเหมือนกระแทกเงือบออกไปอะ ตัวนี้ขายได้ตามปกติคนไม่ค่อยทราบ เป็นพวกประตู พี วี ซี นะครับพวกนี้จะขายได้นะจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมหนึ่งบาทสำหรับพวก พี วี ซี สีขาวกับราง พี วี ซี เนาะ สองตัวนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถขายได้แล้วก็คนไม่ค่อยทราบนะครับก็คือสายยางใสสายยางอ่อนสายยางอ่อนวันนี้หน้าร้านนะครับจะรับซื้ออยู่ที่นะครับผมกิโลกรัมละนะครับ สี่บาทแต่ถ้าเป็นสายยางเขียวนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบนะครับผม หนึ่งบาทห้าสิบ บาทเจ็ดแล้วเหรอ สิบเจ็ด อ๋อวันที่สิบเจ็ดนะครับผมร้านเราจะรับซื้อของครึ่งวันเนาะวันที่สิบเจ็ดวันเสาร์ที่สิบเจ็ดจะรับซื้อของครึ่งวันสิบเจ็ดกันยายนนี้นะ ใช่ใช่ใช่ขอบคุณที่เตือนไม่งั้นเกือบลืมไปแล้วเกือบลืมไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวกเปลือกสายไฟนะครับผมเวลาที่เราปอกสายไฟออกมาแล้วเนี่ยเปลือก พี วี ซี นะครับก็สามารถขายได้ตามปกติเนาะเปลือกสายไฟวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับผมตากล้องครับอ้อมมาเลยเอื้อมมาสำหรับพวก พี วี ซี แบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมสี่บาทนะครับ พี วี ซี ขายได้หมดเลยนะสีฟ้าแบบนี้ก็สี่บาทถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับสำหรับสีเหลืองเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสีเทาแบบนี้ก็ขายได้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบตังค์นะครับผมไปต่อไปดูเบียร์กันสักหน่อยดีกว่า อันนี้เราทำการเปลี่ยนพาเลทใหม่แล้วให้มันแข็งแรงขึ้นเนาะอ่ะมาเหมือนเดิมเปิดมา ไฮเนเก้นนะครับให้ทำการใส่ลังมานะครับผมไฮเนเก้นแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่ลังละนะครับผม สิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดบาทสำหรับไฮเนเก้นนะครับผม อร่อยไม่ได้บอกพูดลอยๆอันนี้เบียร์ช้างนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลเออลังละสิบห้าบาทลังละสิบห้าบาทอันนี้ก็จะนุ่มๆหน่อยนุ่มๆหน่อยแต่ว่าหนักหัวหน่อยนะตอนเช้า ต่อมาครับถ้าเป็นลีโอแบบนี้ครับถ้าเป็นลีโอแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่ลังละสิบบาทนะครับผมลังละสิบบาท อันนี้ก็ชุ่มคอหน่อยนะฮะถ้าเย็นๆเนาะ ต่อมานะฮะถ้าเป็นตระกูล Number Number Eight แบบนี้มีความเข้าใจผิดกันหลายหลายหลายท่านเลยนะครับว่า Number Eight ตัวนี้มันใส่ลังไม่ได้เนาะซึ่งตัวนี้คนส่วนใหญ่นิยมเอาไปทุบแก้วซึ่งผมจะบอกว่าตัวนี้ให้ใส่ลังมาก่อนเพราะตอนนี้ Number Number Eight นะครับจะอยู่ที่ลังละหกบาทนะยังได้ราคาสูงกว่าที่เอาไปทุบแก้วเพราะทุบแก้วจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมทั้งลังก็จะได้ประมาณห้าบาทกว่าไม่ถึงห้าบาทด้วยซ้ำนะประมาณสี่บาทกว่า เพราะฉะนั้นใส่ลังดีกว่านะครับผมหงทองเป็นแบนแบบนี้ก็ให้ใส่มาได้นะครับผม หงทองแบนแบบนี้จะอยู่ที่ลังละเจ็ดบาทนะครับ แล้วก็พวกหงทองเนี่ยที่เกตเป็นหงทองตัวเก่าจะอยู่สิบเจ็ดถ้าเป็นหงทองใหม่จะอยู่แปดบาทนะครับผมแล้วก็ต่อมาถ้าเป็นตระกูลกระดาษสีสีแบบนี้นะครับย้ำอีกทีนึงว่ากระดาษสีกระดาษรวมสีนิตยสารสีนะครับวันนี้เนี่ยหน้าร้านนะครับจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทเจ็ดสิบนะครับผมเดี๋ยวเราอ้อมไปดูในส่วนของกระดาษลังกันสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กระดาษเนี่ยค่อนข้างจะมีดราม่าเยอะเนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันลงต่อเนื่องนะครับผม พี่กิ้งทำอะไร เดี๋ยวขอแอบดูหน่อย บิ๊กแบ็กยังมีขายอยู่นะพี่กิ้งเนาะ ได้อยู่ อันนี้จะเป็นตระกูลเชือกพี่กิ้งขอดูบ้างครับ เชือกตัวเชือกรวมสีแบบนี้นะมันได้ทุกสีเลยนะครับอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมหนึ่งบาทเนาะเชือกพี่กิ้งทำอะไรบ้างในกระบวนการของเรา ตัด อย่างแรกจะต้องตัดไอ้ตัวห่วงเหล็กตัวนี้ นี่อันนี้คือตัวตัด ต้องตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับเชือกนะไม่งั้นมันบดไม่ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ต้องต้องแยกสีด้วยป่ะพี่กิ้งต้องแยกด้วย โอเค อ่ะมากระดาษแข็งเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวอ้อมเกินไปกระดาษแข็งนะครับวันนี้หน้าร้านย้ำอีกทีนึงอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบนะครับผมตอนนี้ดราม่าค่อนข้างเยอะสำหรับกระดาษแข็งนะครับเพราะมันลงต่อเนื่องเนาะแล้วก็ตัวกระดาษ เอ สี่ สีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทห้าสิบนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันสักหน่อยดีกว่า เชือกเยอะไหมครับพี่กิ้งวันนี้ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ เอาเรื่องเลย สำหรับคิวจัดเก็บนะครับผมช่วงนี้ก็ยังได้อยู่นะขอฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับลูกค้ารอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นพวกปี๊บน้ำมันพืชที่เราเก็บไว้สต็อกนะเดี๋ยวผมพาไปดูในนี้สักนิดนึง ตอนนี้ถุงสต็อกเริ่มเยอะ สำหรับตัวถุง big bag นะครับยังมีขายออกอยู่นะครับผมตอนนี้น่าจะได้ไม่ถึงพันใบแล้วล่ะเพราะว่าตอนนั้นมันพันกว่าตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบเอาประมาณพันใบอยู่นะครับผมเพราะตอนแรกมีอยู่ประมาณเกือบเกือบสองพันนะตอนนี้แสดงว่ามีคนเอาไปชุดหนึ่งแล้ว big bag นะครับขายออกใบละห้าสิบบาทมารับได้เลยเป็น big bag มือสองนะครับผม โอเคอันนี้สวยงามแบตเตอรี่ถ้าเป็นลูกสีๆแบบนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมยี่สิบสองบาทห้าสิบเนาะแต่ถ้าเป็นแบตดำแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกหมวดทีวีนะก็ยังขายได้ตามปกตินะครับก็จะอยู่ที่จอละสิบบาทนะครับทีวีไม่ใช่สินค้าหลักนะอาจจะไม่ได้ซื้อแพงมากนะครับผมไหนขอแอบดูหน่อยลูกค้าเริ่มเยอะหรือยัง โอ้สองคันแล้วนุ่น <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อเด็กหาอย่างเดียว
มาดูในห้องกันสักนิดนึง สัปดาห์นี้ยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเป็นการโอเวอร์วิวให้ดูก่อนเนาะอลูมิเนียมกระป๋องนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสี่สิบสามบาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกอลูมิเนียมบาร์นะครับยกตัวอย่างเช่นพวก นี่ อันนี้แผ่นข้างจากตู้กับข้าวนะครับผมอลูมิเนียมบางเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสี่สิบบาทนะครับ ถือว่าราคาใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับอันนี้จะเป็นหมวดอะไรเอ่ยทองเหลือง อันนี้จะเป็นพวกตระกูลทองเหลืองแล้วเนาะพวกทองเหลืองหนานะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็จะมีพวกสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทอลูมิเนียมฉากนะครับผมหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบสองบาทนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวกตระกูลอลูมิเนียมหม้อน้ำต่างๆนะครับถ้าเป็นหม้อน้ำรถยนต์นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็นไส้แอร์ทองแดงที่มีทองแดงเป็นอยู่ตรงกลางนะครับที่เป็นไส้อยู่ข้างในเนาะตัวนั้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทเดี๋ยวผมพาดูข้างนอกดีกว่า โอ้ภาพสวยภาพสวยสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับอยู่ทางฝั่งถนนคนเดินนะอันนี้ลูกค้าก็กำลังใส่มาขายนะครับผมนะอันนี้บางส่วนเราก็มีการแยกให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะเดินหน้าแล้วเข้าล็อกสามจัดไป
อันนี้ก็เป็นลูกค้าตามบ้านเหมือนกันเนาะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะฮะก็เขาก็จะมีการคัดแยกบางส่วนออกมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าวิธีการคัดแยกขยะนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมใครๆก็ทำได้นะครับ
ไปจ้า ไปจ้า ขาวดำไปแล้วลูก
ที่เมื่อวานคุยกันในไลฟ์ว่ามีคลิปหรือมีวิธีการสอนคัดแยกขยะไหมผมจะบอกว่าถ้าเกิดเราลองดูคลิปของเราทุกคลิปนะเราจะเห็นว่าเราเนี่ยมีการ บอกแนะนำวิธีการจะคัดแยกขยะยังไงที่ทำให้คุณขายได้ราคาที่สูงที่สุดนะครับก็ฝากติดตามด้วยเนาะในทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube คุณสามารถพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับแล้วก็สำหรับใบราคานะครับจะถูกโพสต์เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมเนาะเช้าวันนี้ก็มีการอัปเดตไปให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวฝากไปติดตามด้วยเนาะเผื่อท่านใดนะครับที่อยากรู้ว่ามีสินค้าอะไรที่สามารถขายได้บ้างนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูในรายการพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนจากการฝากนิดนึงว่าวันที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดกันยายนเราเปิดรับซื้อครึ่งวันนะครับผมเนาะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับพอดีจะไปทำบุญเนาะแล้วก็ฝากติดตามในทุกช่องทางด้วยเพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ